เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันในทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ สิพามา ส่องอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วลายวัดสว่างอารมณ์นะคะพี่น้องค่ะ หลังจากบ่ได้ส่องมา หลายงวดแล้วงวดนี้ก็ พามาเยี่ยมมายามตาทองงิ้วลายสักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะงวดประจำวันที่ 16 เดือน 9 ปี 64 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ตาทองงิ้วลายก็ นั่งเฝ้าอ่างน้ำมนต์อยู่นี่แหละค่ะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะมา ไหว้มาสักการะได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ส่องอ่างน้ำมนต์กันค่ะงวดประจำวันที่ 16 เดือน 9 ปี 64 ค่ะพี่น้องค่ะ เด็กที่เห็นกะ ตาม ที่ยายวันเห็นกะสิมี209 29หรือเพื่อนๆสิเห็นเป็นตัวอื่นเป็นเลขอื่นกะ แล้วแต่ ตาผู้ใดตามันเนาะค่ะเนาะตาดีได้ตาได้เสียค่ะพี่น้องค่ะ มันเป็น ความเชื่อความชอบของแต่ละคนแต่ละท่านค่ะพี่น้องค่ะแต่สำหรับยายวันที่จับ ชุดหายจับเลขหายตามที่เห็นเนาะค่ะ289 209เลข2ตัวก็สิเห็นเป็น27 24 29 89 09ค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักเลขใดเห็นเลขใดก็เม่นบอกกันได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้คืออ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะตามที่เห็นค่ะพี่น้องค่ะก็เลยเขียนให้เป็นตัวเลขก็มีอยู่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ คำว่าเจ็บคำว่าจนอย่าให้เกิดกับ FC ยายวันเด้อค่ะขอให้รวยให้รวยกันทุกๆคนนะคะพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่เข้ามา เยี่ยมมาชมเด้อค่ะ เข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเลยนะคะพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะมีเลขเด็ดๆเลขดังๆก็สินำมาฝากให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมคือเก่าค่ะพี่น้อง